สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้กับช่อง Kengkla Trade นะครับ จะมาวางแผนเก็งกำไรของตัว THANI นะครับ ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นเลย ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ของเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ และซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันเทรดของปีอ่าวันเทรดวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลย ผมก็จะขอไปสรุปเซตเพียงสั้นๆกันก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีใหม่ของปีนี้นะครับ หลังจากที่ผมหยุดพักร้อนมาช่วงเกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปกันตามปกติแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เซตของเรานะครับก็ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากที่เขาสามารถเบรกกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด บริเวณนี้อ่าแต่ขอเปลี่ยนนิดนึงครับอ่าหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ก็คือเส้นสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ มาจ่ออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด พอดี และซึ่งวันนี้การเทรดวันแรกเขาก็เปิดโดดขึ้นมาเลยครับ ซึ่งมาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นของปีศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งแนวต้านถัดไปนะครับ ถ้าเขาสามารถเบรก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ไปได้ แนวต้านถัดไปผมก็จะมองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ครับ ซึ่งรอบนี้ถ้าสามารถเซตของเราจะย่อลงนะครับ ผมมองว่าควรจะย่ออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด รับให้อยู่นะครับ หรือย่ออีกเต็มที่ก็ได้อยู่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นในการลงทุนรอบนี้อาจจะต้องการเก็งกำไรในการที่แบบว่าอยู่ในโซนสูง เพราะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องระมัดระวังในการที่จังหวะที่เขาย่อได้แรงๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็นำตัวของตัว THANI มาให้เพื่อนๆเป็นการบ้านเป็นตัวแรกของประจำปีนี้นะครับก่อนอื่นเลยผมก็จะเขียนชื่อกันก่อนนะครับว่าตัวนี้ก็คือ THANI ก็คือรัชรัช <coughs> รัชธานีลิสซิ่งนะครับ ก็คือ ที เอส เอ เอ็น ไอ นะครับ THANI นะครับ ซึ่งราคาของ THANI นะครับ วันนี้เขาสามารถปิดได้อยู่ที่ราคา สี่บาท สี่สิบหก นะครับ และก่อนอื่นเลยเราก็จะไปดูแนวรับแนวต้านนะครับ อ่า ไปดูแนวรับกันก่อน แนวรับแรกนะครับที่ตัว THANI จะต้องรับให้อยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่าอยู่ในช่วง range อยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับ ส่วนแนวรับสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะ cut loss ก็คือแนวรับถัดไปอยู่ที่ราคา สี่จุดสองสอง นั่นเองนะครับ ส่วนกรณีแนวต้านนะครับ เรามาดูแนวต้านกันก่อนเลย แนวต้านแรกนะครับ หลังจากที่เขาเริ่มเริ่มมาเบรกต่อนะครับ แนวต้านแรกที่ผมมองว่าเขาจะต้องทะลุของกรอบรอบนี้ไปให้ได้ คืออยู่ที่ราคา สี่จุดสี่แปด ก็คือราคาของรอบนี้ที่เคยทำนั้นราคาสูงสุดของวันนี้ที่เขาทำได้นั่นเองนะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปครับ เป็นแนวต้านของกรอบใหญ่ๆของรอบนี้ก็คืออยู่ที่ราคา สี่ จุดหกสอง นะครับ แนวต้านถัดไปครับ มองว่าถ้าเขาจะสามารถเบรกและยืนอยู่เหนือได้อยู่ที่ราคา สี่จุดหกหก จะค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ หลังจากผ่าน สี่จุดหกหก ไปได้เราค่อยมามองแนวต้านกันอีกหนึ่งทีนะครับ ว่าตัว THANI เขาจะอยู่ได้ลักษณะแบบไหนนะครับ และก่อนอื่นเลยเราก็จะไปวางแผนกันก่อนนะครับ ว่าตัว THANI เราจะมีแผนอย่างไรนะครับ แผนนะครับ กรณีที่หนึ่งครับ กรณีถ้าย่อนะครับ ผมมองว่ารอบนี้ถ้าเขาย่อสวยๆ พักตัวกันสวยๆนะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะครับ ไม่ควรหลุดราคา ที่ราคา สี่จุดสามสี่ นั่นเอง เห็นไหมครับว่ารอบนี้ ราคาที่เขาจะพักก็คือกรอบสะสมของช่วงนี้พอดี เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเขาจะสามารถที่จะพักได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามสี่ นะครับ ในกรณีถ้าหลุด สี่จุดสามสี่ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเก็งกำไรรอบสั้น ผมก็แนะนำว่าให้ cut loss ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถ run trend ยาวๆได้ ก็รอดูครับจุด cut loss อยู่ที่แนวรับอยู่ที่ สี่จุดสองสอง กันอีกหนึ่งแนว cut นะครับ เพราะนั้นถ้ากรณีนี้พักอยู่ที่แนวที่ไม่หลุด สี่จุดสามสี่ นะครับ เราสามารถ สะสม อ่า สะสม โทษครับ สะสมในราคาอยู่ที่ราคาประมาณ สี่จุดสามสี่ ถึงราคา สี่จุดสี่หก หรือ สี่แปด ก็ได้ครับ สี่แปด แล้วกันนะครับ เราสามารถสะสมในกรอบ range นี้ได้นะครับ เพราะว่าเขากำลังเป็นช่วงสะสมและกำลังจะเกิดการขึ้นไปเบรกกรอบราคาที่ สี่จุดสี่หก นะครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับ กรณีที่เขาขึ้นต่อสามารถขึ้นต่อได้ อย่างเต็มที่นะครับ ก็คือกรณีที่เขาเบรกกรอบแนวสะสมของรอบนี้ไปแล้ว คือสามารถยืนอยู่เหนือ ยืนอยู่เหนือ ยืนเหนือราคา สี่จุด สี่แปด อ่า เห็นไหมครับว่า สี่จุดสี่แปด ก็คือสามารถ อ่า โทษทีครับ สี่จุดสี่แปด ก็คือสามารถเบรกกรอบของราคาช่วงนี้ไปได้ และขึ้นกำลังจะไป test ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่หก เนี่ยครับ ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะสวย เพราะนั้นเราก็ต้องรีบสะสมอยู่ในราคาช่วงประมาณ สี่จุดสี่หก ถึง สี่จุดสี่แปด ในกรณีที่เขายืนอยู่เหนือราคานี้ได้นะครับ ส่วนกรณีเป้าหมายของผมรอบนี้นะครับ รอบนี้ของผมมองว่าถ้าเขาจะทำ pattern สวยๆ คือผมยัง ยังอยากให้เขาเบรกกรอบราคาอยู่ที่สามารถอ่าเป้าแรกคือ สี่จุดหกหก คือสามารถเบรกกรอบราคาบริเวณนี้ เคลียร์บริเวณนี้ได้เห็นไหมครับว่าถ้าเขาสามารถเบรกบริเวณนี้ เขาก็จะเล่นอยู่เหนือราคาโซนบนก็คือทั้งสองโซนนั่นเองก็คือบริเวณนี้อ่า ช่วงนี้สามารถเบรกขึ้นได้ ก็สามารถขึ้นไป test ถึงราคาได้ถึง ห้าบาทสามสิบ เลยนะครับ ในกรณีของตัว THANI นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองละทีแนวต้านครับ คือถ้าไม่ผ่าน สี่จุดหกหก เราสามารถที่จะ take profit กันก่อนได้รอบแรกนะครับ และดูจังหวะว่าเขาพักตัวกันอยู่ช่วงเท่าไหร่ แต่กรณีนี้ถ้าเขาสามารถเบรกเรา เบรกกรอบ สี่จุดหกหก เป็นรอบใหญ่ได้ เราก็สามารถ run trend กันต่อได้เลยนะครับ ส่วนกรณี ถ้าเราวางแผนผิดทางนะครับ เรากรณี cut loss ในกรณีที่เราเก็งกำไรระยะสั้นจริงๆ กรณีถ้าหลุด สี่จุดสามสี่ ผมก็จะ cut กันก่อนนะครับ cut ที่ สี่จุดสามสี่ แต่กรณีนี้ถ้าเราจะสามารถว่ายังรักษาทรงได้สวยๆ ผมจะมองว่าระยะยาวได้อยู่ที่ สี่จุดสองสอง นะครับ และสัญญาณต่างๆนะครับ <coughs> โทษทีครับ สัญญาณต่างๆ แล้วรอบนี้ครับ หลังจากบริเวณนี้ละ อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ ห้า ตัดกับ อี เอ็ม เอ สิบ เรียบร้อยแล้วทำให้สามารถ confirm ได้ว่ารอบนี้น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ และจาก volume ของรอบนี้ล่าสุดขึ้นมาเห็นไหมครับว่าเขามี volume รอบใหญ่ๆอยู่บริเวณนี้อ่ารอบนึง และมีการเล่นขายของแบบว่า volume น้อยๆและวันนี้ก็คือ volume แตะขึ้นมากับประมาณค่อนข้างที่จะเยอะเหนือปกติขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมก็จะรอลุ้นครับว่ากรณีนี้ถ้าเขาสามารถเบรกกรณี สี่จุดหกสอง หรือ สี่จุดหกหก ไปได้ก็จะสวยเลยครับสำหรับตัว THANI รอบนี้ เพราะฉะนั้นรอบนี้สัญญาณของ อี เอ็ม เอ ก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และ ห้า ก็ตัด สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี รอบนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังยืนอยู่เหนือเหนือศูนย์นะครับ เหนือราคาเหนือ ศูนย์ อ่า เหนือศูนย์ เอ็ม เอ ซี ดี และกำลังเป็นหลังจากที่ช่วงพักตัวลงมาครับ ก็เลยมองว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยครับสำหรับตัว เอ็ม เอ ซี ดี ส่วน อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ยังเหลือ gap ที่ยังเป็นจังหวะการที่หลังจากพักตัวขึ้นมาแล้วก็มีการลักษณะเชิดหัวขึ้น แสดงว่ารอบนี้ตัว THANI ก็อาจจะไปต่อได้ถึงราคา สี่บาทหกสิบหก นะครับ การทำการบ้านตัวนี้ THANI ก็สามารถเพื่อนๆเอาไปทำการบ้านต่อได้นะครับ หรือนำไปดูว่าลักษณะว่าตัว THANI เขาจะเบรกกรอบราคา สี่จุดหกหก ได้หรือไม่นะครับ การบ้านของช่อง Kengkla Trade ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบในการทำการบ้านของผมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kengkla Trade เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ